สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่แหม่มจึงอยากตกแต่งห้องนอนเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆดูบ้าง คลิป mini vlog สั้นๆนี้จึงเกิดขึ้นมาค่ะ ก่อน อื่นขอเริ่มจากมุมนี้ที่เป็นมุมวางต้นคริสต์มาสตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะแหม่มขอสารภาพว่ายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
Easy as pie.
จึงถือโอกาสนี้เป็นการเก็บของไปในตัวเลย
Sweet, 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 how can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, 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 how can it be? And you
ตรงนี้แหม่มก็จะวางกล่องไม้แล้ววางต้นไม้ปลอม เพื่อเป็นการตกแต่งมุมห้องให้ดูเขียวๆธรรมชาติสบายตาแทนค่ะ
take my hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection when I stepped in sweet confection. Honey, you're my sugar.
ต่อมาเป็นงานแปะนะคะ แหม่มจะใช้กาวดินน้ำมันค่ะ และของพวกนี้นะคะแหม่มซื้อมาจาก Shopee ค่ะ
You make me
ปลอกหมอนนะคะจะมีทั้งหมด 3 ลาย แล้วก็ปฏิทินผ้านะคะ ปี 2021 ค่ะ
first. Oh, how I love
และอย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นโปสเตอร์ผ้าขนาดเล็กนะคะ 2 ลายค่ะ
and I'm
เอาล่ะ ไปเริ่มจัดกันดีกว่าค่ะ ตอนแรกปลอกหมอนที่ใช้อยู่จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งมันก็ดูไม่ขัดกับห้องมากเท่าไหร่ แต่ว่าแหม่มอยากจะลองเปลี่ยนสีดูบ้าง จึงเลือกปลอกหมอนสีโทนอุ่นเพื่อให้เข้ากับผ้าม่านค่ะ
When you take my hand, then I am under your spell. Oh, and you make my candy-coated heart race. When you take my
พอใส่เสร็จภาพรวมก็ดูไม่ขัดตาน่ารักดีค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเปลี่ยนปฏิทินกัน
I crave your
แหม่มใช้กาวดินน้ำมันในการติดนะคะ กาวนี้สามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งเลยค่ะ แล้วก็แน่นมากๆเลยด้วย ดีกว่าการใช้สกอตเทปที่ทำให้กำแพงเป็นรอยแล้วก็แกะออกยากนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้แหม่มอยากให้ลองใช้จริงๆนะ
When I stepped in sweet confection, honey, you're my sugar.
ต่อมามุมนี้เป็นมุมอ่านหนังสือการ์ตูนที่แหม่มรักมากๆมุมนึงเลยค่ะ เนื่องจากตรงนี้มีเบาะนั่งสีน้ำตาลอยู่แหม่มจึงเลือกปลอกหมอนสีขาวแล้วก็เลือกที่มันมีลายแค่เล็กน้อยนะคะ ส่วนโปสเตอร์ผ้าด้านหลังเราก็จะเปลี่ยนเป็นโปสเตอร์อันเล็ก2ลายนี้แทนค่ะ จะเห็นได้ว่าแหม่มเลือกโทนที่เป็นสีส้มให้มันเข้ากันเนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาตะเน่